ฟ้าหลังฝนนั้นย่อมงดงามเสมอ เป็นคำกล่าวที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงเคยได้ยินมาก่อน แต่มันจะงดงามตามคำกล่าวอ้างหรือเปล่าใครจะไปรู้ ถ้าไม่ได้ดูให้เห็นกับตาตัวเอง ว่าแล้วก็ไม่รอช้า รีบไปเก็บอุปกรณ์สำหรับออกไปชมพระอาทิตย์ตกยามเย็น ที่ทุ่งหญ้ากว้างๆเขียวๆ สลับกับหนองน้ำตามธรรมชาติ และรอไปเล่นกับน้องแพะตัวเล็กๆน่ารักน่ารักกัน ที่ท้ายเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ บ้านท่าฤทธิ์ พิกัดปักหมุดมาที่นี่คือนิวซีแลนด์เมืองไทยแห่งแรก และวิวที่จะได้เห็นก็เป็นแบบนี้เลย ทุ่งหญ้าเขียวๆ ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ มองไปทางไหนก็เห็นแต่ทุ่งหญ้าเต็มไปหมดเลย และแพะฝูงใหญ่ที่กำลังเดินแทะเล็มหญ้ากันอยู่บริเวณเนี้ย ซึ่งเป็นแพะของเกษตรกรแถวนี้แหละ เราจะได้เจอกับฝูงแพะแบบนี้ได้ทุกวันโดยมากก็ช่วงบ่ายๆเย็นๆน่ะ ถ้าใครอยากได้ภาพถ่ายคู่กับฝูงแพะสวยๆแล้วก็ ผมแนะนำว่าให้ไปซื้อยอดกระถินกับน้องที่เขาพาแพะมาเดินเล่น มัดละ 20 บาท รับรองว่าแพะทั้งฝูงมารุมถึงแน่นอน ตั้งชัตเตอร์กดรัวๆเลย รับรองว่าจะต้องมีสักภาพแหละที่โดนใจ เล่นกับแพะเพลินจนลืมเวลาไปเลย ลืมว่าต้องไปตั้งโต๊ะรอดูพระอาทิตย์ตกกันนี่นา แต่ก่อนไปขอขย้ำเจ้าแพะตัวเล็กนี่ก่อนละกัน มันน่ารักซะจนอดใจไม่ไหวที่จะอุ้มมันเล่น ถ้าให้นับครั้งที่มาที่ท้ายเขื่อนป่าสักแล้วก็ ผมมาเป็นครั้งที่3ละ นับตั้งแต่กุมภา มีนา และครั้งนี้ก็เมษายน ไม่ใช่ว่าจะไม่มีที่ไปที่อื่นนะ แต่ผมเลือกมาที่นี่ก็เพราะว่า มันเป็นจุดกางเต็นท์ จุดชมพระอาทิตย์ตกที่สวยงาม ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ โดยไม่มีใครมาสร้างมันขึ้นมาเลย ในแต่ละครั้งที่มาก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงไปของธรรมชาติ อย่างแรกเลยก็คือ ระดับน้ำที่ลดลงอย่างต่อเนื่อง และลานหญ้าก็ขยายอาณาเขตลงไปตามระดับน้ำ และถ้าระดับน้ำยังคงลดลงแบบนี้ไปตลอดช่วงฤดูแล้งแล้วก็ ถนนหนทาง วัดวาอาราม หรือหมู่บ้านเก่าของคนพื้นที่รอบเขื่อนป่าสัก ที่ย้ายออกมาเพื่อให้เป็นพื้นที่รับน้ำ ก็จะโผล่ขึ้นมาให้เห็นกันอีกครั้ง และเมื่อถึงเวลานั้น ผมคิดว่าคงเป็นเวลาของคนพื้นที่ที่เคยอาศัยอยู่ณตรงนั้นมาก่อน ได้เล่าเรื่องราวความเป็นมาเป็นไปของซากปรักหักพัง ให้คนรุ่นหลังได้ฟัง ประดังได้ย้อนเวลากลับไปอีกครั้งเป็นแน่ แต่หากระดับน้ำจะลดลงไปถึงขนาดมองเห็นสิ่งเหล่านั้นได้แล้วก็ มันหมายความว่าปีนั้นจะแล้งมากเลยนะ แสงจากดวงอาทิตย์สีแดงส้มกำลังไล่เฉดสีอยู่เหนือขอบฟ้าเล็กน้อย และตกกระทบลงมาบนผิวน้ำที่มีเกลียวคลื่นเล็กๆ สายลมพัดโชยเบาๆสลับแรงบางช่วง เข้ามาประทะกับใบหน้า เหล่าบรรดานกกระแตแต้แวดต่างส่งเสียงร้องระงม เสียงเกลียวคลื่นเล็กๆที่มากระทบฝั่ง มันช่างเป็นเวลาที่รู้สึกใกล้ชิดธรรมชาติมากเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าดวงอาทิตย์จะไม่ได้ลับลงที่ปลายสุดของเส้นขอบฟ้าก็ตาม อาจจะเนื่องด้วยฝุ่นควันที่ชั้นบรรยากาศค่อนข้างหนา จนบดบังแสงและดวงอาทิตย์ ทำให้ดวงอาทิตย์ตกก่อนถึงเส้นขอบฟ้าก็เป็นได้ แต่นี่ก็แค่สมมุติฐานของผมนะ ส่วนใครมีข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ช่วยแชร์มาที่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับ หรือหากว่าใครเคยมาที่นี่แล้ว ก็มาแบ่งปันประสบการณ์และความประทับใจได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ หลังดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า อากาศที่ร้อนราวกับอยู่หน้าเตาอบ ก็ค่อยๆเย็นขึ้น สายลมที่พัดเอาไอร้อนเข้ามาช่วงเวลากลางวัน ก็เปลี่ยนเป็นพัดพาเอาความเย็นมาแทนที่ ทำให้ช่วงเวลานี้ เหมาะกับการนั่งดินเนอร์เป็นที่สุด ซึ่งเย็นนี้เราก็มีเมนูคอหมูย่าง เนื้อส่วนคอหมูนั้นน่ะ1ตัวจะมีแค่2ชิ้นเท่านั้น น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 400-700 กรัม มีมันแทรกทั้งชิ้น เมื่อนำไปปรุงอาหารจะมีลักษณะกรุบกรอบ เหมาะสำหรับมาทำคอหมูย่างอย่างยิ่งเลย และเทคนิคการทำคอหมูย่างนั้นน่ะ ต้องย่างไฟอ่อนๆ หรือต้องใช้ขี้เถ้ากลบบนถ่านไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำมันที่หยดลงไปนั้นติดไฟ จนเปลวไฟและควันไฟไปทำให้คอหมูไหม้และดำไม่น่ากิน เมนูนี้ไม่ควรนำไปย่างในลานกางเต็นท์หรืออุทยานนะครับ เพราะมันจะมีกลิ่นและควันไปรบกวนคนอื่นเขา แต่สำหรับคืนนี้ที่ผมกำลังทำเมนูนี้อยู่ แล้วไปรบกวนใครเข้าก็ขออภัยด้วยนะครับ หลังจาก enjoy มื้อเย็นเสร็จแล้วผมก็ได้นั่งเล่นรับลมอยู่สักพักใหญ่ๆ มองดูรอบๆค่อนข้างมืดสนิท แต่พอสังเกตดูดีๆ ก็เห็นเพื่อนๆมากางเต็นท์ค้างคืนกันบ้างนะประปราย คงเป็นเพราะช่วงนี้อากาศค่อนข้างร้อนมาก เลยไม่ค่อยมีใครมากางเต็นท์กันสักเท่าไหร่ มันก็จริงอะนะ กลางวันร้อนจนแทบทนไม่ไหว แต่หลังอาทิตย์ตกดินไปแล้วเนี่ย อากาศกลับเย็นสบายนะ